อ่าถ่ายคลิปอีกแล้ว
กินแก
เอาถ่ายแล้วเอา
แต่ก็มีคนไทยถ่ายป่ะนี่
โอ้มีคนดังแล้วพอดีวะ
ดังแม่บ่
โอ้ยดังโด่ง
อีก อีกสองอันเนาะ อีกสองอัน อ่า ทางน้องนิ้วมาพี่น้องเอ้ยเนาะ เลี้ยงน้ำเด้อ
โดยโดยโดย
ไปเลยไปเลย เอิบเอิบพอละมั้งเนาะ ไปละน้อง คนมาใส่ เอาเธอ เอาพี่น้องเลย จ้าสบายดีสบายดีและสวัสดีเนาะพี่น้อง เบิร์ดผู้สู่ทุกคนพี่น้องเลยเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวยาว Channel คือเก่าพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ เอามาพอมาเจอผู้ที่กับบ่าวยาวตอน อ่าบ่ายโมงกว่าๆเนาะพี่น้องกับที่ค่ำนั่นแหละสองโมงแล้วเนาะ พอดีมาพ่อกับช่องของบ่าวยาวตอนนี้ก็ค่ำเติมแล้วพี่น้องพอดีทางบ่าวยาวอีกกะ อ่า ขึ้นมาพลานพี่น้องไงว่าจะขึ้นมาหลายมื้อนะพอดีฝนมันตกเนาะเพราะว่านี่ก็ว่าจะขึ้นมาพอดีฝนมันตกก็เลย โยกไว้ก่อนพี่น้องไงเนาะ มาเมื่อนี้ก็เลย อ่าหาทางน้องนิ้วอีกแหละพี่น้องไงแก อ่ามงกบไป ให้เนาะ ก็โป๊ด ปึ๊บ เออมันมีแนวย่อยเนาะคักดีเลย
โตนเด้เนาะสองนี่นี่เนาะ
สองโตนเนาะ ใช่เราก็ไม่ย่อยเอาเพิ่งเนี่ย เออ แน่โรงงานเรานะ
ใหญ่วิเนาะ
สามอันเลย ครบเซ็ต
ใหญ่โพดใหญ่โพ
เนาะ
รวยแท้รวยว่าเนาะเราก็
ร้อยเลย ส่วนมากเพิ่นก็มาลงทุนอยู่บ้านเฮาอยู่แล้วมันสบายสุดเลย
แม่
มันติดกับบ่
เงินเงินเงินเอาสูงกว่าเวียดเด้
มันติดกว่าบ้านเฮามันติดอยู่บ้านเฮาอีกเด้ เงินเฮาสูงกว่าเวียดอยู่แต่ว่าเพิ่นรวยกว่าเฮาได้
แม่นรวยกว่าเรา
เออ เพิ่น
มันธุรกิจบ้านเรามันใต้นะ
การ การค้าเพิ่นมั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 นได้เด้
แม่น
ว่าการค้าเพิ่นมันได้
บัดลาวเราลบบ่บ่ ยากว่าคนสิมีโรงงานใหญ่เนาะ
โดยบ่มีแหละ
เห็นแต่อ้ายอันนั้น เออแต่อุทุมพรก่อสร้างใหญ่แน่
แม่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ก็จริงแต่ว่า
ไป
มันมันยังสู่เพราะว่าทั้งนี้ขายแต่ราคาดิ
แหม ไม่ใช่ขายตามราคา
คือ
บัดตอนนั้นของดี
แม่น
มันของไทยเด้
แต่อันนี้บัตรราคาบาทนะ
อ่า
คือแผ่นไม้โซล่าเนี่ยก็ยกตัวอย่าง
แต่เก้าร้อยอันนี้หกร้อยห้าสิบ
เอ่อ แม่น
<laughs>
มันตัดราคากันเด้
เออแต่ว่าของของของไทยนี่ดีกว่า
เออ ตีก็ยากนะมาของถึกนี่
มักของถือลาวเฮาเด้อ
<laughs> ส่วนมากนะ
สบายดีเด้อ
เราสบายดีน้องเนาะ อ่าภาวนาผลจะตกเลยพี่น้องเนาะ
เออ
เพราะว่าผ้าเข้าไปแล้วก็ผ้าออกมาพี่น้องไง เข้าไปอยู่แล้วบ่โดนดัก
แล้วเราผมยกแถวเบิ่งแน่
ฮะ เราก็มาอยู่ครับเบิ่งเทื่อเนาะ
เออ เครียดจะได้เมื่อ
<laughs> แบบนี้แน่บ่ไรเราเฮ็ดตะกี้เหรอ
งานคุณบ่ล่ะ
ยกนี่ยกเมาได้น้องเอ้ย เมา
เมาเอาบ่
แม่น เขามาเพิ่นเมาเป็นโตนเป็นโตนเพิ่นน่ะ โตนเท่าไรโตนเท่าไรโตนห้าสิบพันหรือว่าโตนเท่าไรก็บ่ฮู้สินะ
โดนหามันกีบ
แต่ว่าคือบ่เห็นได้อีกเทื่อนี่ <laughs> หนักเมื่อยเลยเฮ็ดเวียก
เออ
ใจสู้ดีได้พี่น้องอยู่ได้
เมื่อยใส่แห้ง
อันนี้ก็มีคลัตช์มีเบรกกันเนาะ
นี่แล้วอ่ะ
มีคลัตช์มีเบรกมีเกียร์ใช้เกียร์คือกันอันเดียวกันพี่น้องเลยเอา อ่า
ยกโชคด้วย
<laughs> เฮงเลยเนาะอ๊บ ว้าโถ
สบายดี
อ๋อ คักคักคัก โอ้พี่น้องเลย เต็ม
อยากตีหลังเนาะ
โอ้
นะครับเป็นเกี่ยวใช่เกี่ยวกล้วย
เออ แต่ก็ไวเนาะ
เออไหวเลย
ไวเลย เออ อ่ะยกไปว่าไปถึงแล้วล่ะ
เรื่องอะไร
ทำคนเท่านี้
เนาะ โอ้ มีทางในอยู่เลย
<laughs> แต่เล่มีอยู่บ่เนาะคนกับคนในแถวป่านนี่ ได้อยู่บ่ล่ะ เฮ็ดแบบบ่ย่านผลได้เนาะ
จากต้นนี่ไอ้
ต้องโตน
สอง
ท้าทายผลนี่ได้นี่นะ
ถ้าน้องเรามีรถเนี่ย จดจวดเนี่ยนะ
เราก็เบิ่งช่วงหน้าฝนด้วยกันเราก็ ครับ ว้าเธอ
ง่ายนี่
แต่เราเฮ็ดเองเนาะ
ลูกน้องครับผมเป็นครับผม
เราคุมงานเองพี่น้องเลย
นี่แหละคนเวียด รวยรวยยันเฮ็ดเองนี่แหละ
นักธุรกิจด้วยแหละ ตัวการค้าเพิ่นหลาย
ตลาด
บ้านเฮานี่บ่ได้บ่
นักแล
อ๋อเพิ่นจะรถมา
บ้านเฮาก็ได้อยู่แต่ว่า เป็นบ่เฮ็ด
ซื้อซื้อซื้อ
มามามา เลยเลย
เลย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 
ยาวเลยยาวเลย
นะ ครับครับไว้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 ครับครับครับ ไปไป โอ
เหยียบเหยียบ
้ อ่า เอา
แหวก
ย่ามเอาน้อง
งานอีกมาแล้ว งานอีก
โอ้ยแรงขึ้นนิดหน่อย
จักจะไว้วันเลย
รู้สึกจะบอก
ปิดบ่ได้บ่น้อง
ผมปิดก็ได้นะ
ฮะ
ผมปิดก็ได้
อย่ามันหล่นบ่หล่นบ่
ยังหล่นบ่ หล่นก็ปิดเท่ากัน
ปิดเอาก็ได้ ปิดฝาท้ายรถสบาย เอาอยู่ ทำไมมันเท่ากับไปลงพุทธ สี่วงเนาะ
สี่วงบ่ บ้านนี้
เงินบ่พอ ได้แต่ ได้แต่อันบาทหนึงให้เอาอันใหญ่
เอาบ้านนี่บ่
เนี่ย เงินบ่พอทำ ยับ โอ้ตะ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 เฮ็ดเฮ็ด เอา เนาะ เฮ็ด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  กับข้าวจะอยากแซงกันเนาะ
เออ
โอ้อันตรายเลยเนาะ
คือว่าแล้วรถไถสิเบรกจ้อๆนี่เบรกบ่ได้ เห็นบ่
บอกกัน ตอนมาทันได้จ่อแล้วก็ <laughs> เบรกกันแล้วนี้เนาะเออ
ไม่แล้วนี่ไม่แล้ว
ฮะ
นี่นี่นี่เบิ่งนี่ นี่เราเบรกอยู่นี่เนี่ย
อ๋อ ได้ มามา
ไปเติบเลยเนาะไทยก็ได้
ฮะ
ไปเติบเนาะ
ไวอยู่ไวอยู่ มาเดี๋ยวกันเนาะ จ่ายเงินรับไปเรียบร้อยกี่นี่เนาะ
อะไรน่ะ
ล้าน เก้าแสน
สองเนาะ
สามพัน วงหนึ่งสามแสน อย่างกราคามันก็ขึ้นเบิดแล้วทั้งมือนี่ ครับ อ่า มาแล้วพี่น้องกันเนาะ ครับครับครับ
ไม่ได้ตับอะไรแล้ว
ครับอ่า ครับ ตัวลงเนาะ เอ๊ ยังอีก สี่อันพี่น้องกันเนาะ ยังกันยังอยู่ยังอยู่ <laughs> ยังทันได้เบิด
ได้เนาะ
ครับโอ้จะจะจะจานเลยข่อยป้า
เสียงไฟเนาะ
เออ อย่าโตอันแรงมันนี่นะ สั่วเข้าไปในโย อืม ครับ มีเสียงแต๊ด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 อีกเนาะ <laughs> เออ
อู้ไม่วิก
อ่า
มันเชือกเสร็จเยี่ยมเนาะ
ใช้ อันนี้ไอ้บ่ได้ที่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราใจดีเอาให้ไปยัก
บ่บ่ บ่ได้ที่ตัวนี้ มิดอันนั้นมันซื้อเป็นบ่ บ่ละ หวานมันซื้อแต่ว่า ตัวนี้บ่ได้ตัวนี้บ่มี <laughs> เล็กลาเพิ่นก็คดไว้ให้ก็มีเบิดทุกอย่างเนาะ นอนเลิกแล้วเมื่อคืนนี่ เฝ้าแตะหมอจัก
มาทำบ่
<laughs> จักหมออย่างแล้วหมอจิ้มจุ่มจิ้มจิ้มเนาะแหละ
จักซีซีเนาะนี่เนาะเจ็ดร้อย
เป็นยังซีซี ซีซีมันคือหยัง
บ่ฮู้ซีซีความแห้งเด้
ความแห้งบ่โอ้
บ่ฮอดแล้วเจ็ดร้อยเนาะ
ได้แจ้งว่าอะไรตรงนี้วะ
สาธุแน่
ชาวบ้านจะ
กูมันลงไปพูดเลย
แต่ใช้ไม่ได้เลยจ้ะ
มา
พอสีเอาลงเลย
เอายังลง
เพราะว่า ผมมีแต่งานแต่เช้า
เออ
เอฟซีภาษาเพิ่งอยู่เนาะ เออ ไม่ไม่ต้องใส่ยามันเอา จำเป็นไปก่อนพี่น้องเลย
ว่าดังๆนี่กว่า
ดังๆบ่
อ่า ลองใส่เบิ่งดู
บ่เป็นเสียงบอดี้ก็บ่เตียงเลย
เออ
เพิ่นเป็นคนว่าเสียงหลังตัวบอดี้นะ
เนี่ย
เขาเลยเสียงอยู่หูคอไปแล้วมันมันโอ้
อืม แม่นบ่
บ่ได้กินข้าวหั่นขาหมูเทิงกันได้เนาะ
ลองบ่
กลับออกมาสิว่ากัน
หักแน่นแล้วเฮา
พอกลับออกมาผู้ใดกันแน่นแล้ว
เออ
ยังว่ากันเนาะ ในรอบหลาย
เช็ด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 
โอ้ยังไง ในรอบหลายรายเรือนเด้
บ่ได้กินข้าวขาหมูบ่
น้องนิว หมอมาจะมาอัน พาร้านนี่เจ้าเด้
บ่
กันแล้วเนาะ
คือกันเลยเฮายังบ่ได้มา ตำลังบ่เจ้าอีก
โอ้
ก่อนบ่เจ้าอีกบ่ได้มา
เออเออเออโดย ครับเลยครับด้วยกันเลย
อ่าหาจริงอีกแล้ว
กินแก
เอาถ่ายแล้วเอา
แต่ก็มีคนไทยๆป่ะนี่
โอ้เป็นคนดังแล้วพอดีวะ
ดังแม่บ่
โอ้ดังโด่ง
อีก อีกสองอันเนาะ อีกสองอัน อ่า ทางน้องนิ้วมาพี่น้องเอ้ยเนาะ เลี้ยงน้ำเด้อ
โดยโดยโดย ยินดียินดี
เลี้ยงน้ำเนาะ
<laughs>
มาใส่แล้วเขาพาเขาหาน้องแม็กอีกแล้วเนี่ยพี่น้องเนาะ
น้องใช่เกาะ
น้องแม็ก
อยู่ใช่
เลยไหนวันโพยเข้าไปนะ ค่อย
น้องแม็กไผ่วะ
อ้าวค่อยเข้าไปก็บ่ดีเด้
นิวดี
บ่ดี
บออันชื่อน้อง
นิ้วต่างหาก
นี่ต่างหากแม็กต่างหาก
ใกล้กันละ ใกล้กันเนาะ
โดย
มืดพอได้พอจะชอนน้องเสียผ้าเจ้ามื้อนี่ เอามืดพอแล้วต้องว่ากัน
ทางนาโพนี่เข้าได้บ่ตอนนั้นเฮามายังหมุนวาดเลย
ได้อยู่ไปเบิ่งก่อนบ่ได้แล้วก็ยัง เพราะว่า เอาลงทางได้บ่ บ่ล่ะ มาเอาบ่
ชื่อแล้วใส่กันได้
มันตกได้ ใส่เทิงรถใส่เทิงผู้
แต่ถ้าต้องตามแม่นบ่ล่ะ
ตาม
บ่ตาม
พอดี
ได้อยู่
แต่ทางดำตี
โอ้ยันตกพุ่นเลยเนาะ
บ่แล้วบ่เป็นทางดำนะ
ไปบ้านได้สั
มัน
เอาเชือกมัดบ่ เอาเชือกมามัดไป
บ่ลงทางก็ได้
เงียงข้างรถมาได้ แฮงจีใบใหญ่อีกบัดนี้
อย่าถือว่าได้บ่เถอะ ไปมาแล้วเด็กก่อนน้ำยา
เออมันนี่เหรอวะแม่นเนี่ย
<laughs> จะอย่าว่าว่าง่ายเนาะ
เฮ้ยไปมาแล้วไปจนเบื่อแล้วบ่เถอะ
เอาเอาเชือกมามัดเลยแล้วนะโอ้ย
เชือกก็ได้
เออ
เชือกอย่างนั้นนะ
เอาเชือกมัดปึ๊บเลยก็แล้วเลยนี่
แต่ว่านี่เก๊
ไม่ได้ท่าแล้วมั้ง
ก็รอเนาะ
เฮ้ยจะได้เมียของเขาอีกวะเมียได้อีกวะ
โอ้
ได้ได้ แบบได้
ว่ามัดแต่ตัวนี้ก็ได้นี่
เชือกข้างกับบ่มีบ่
ประมาณหาลงนี้เนาะ
ตัวนี้แหละมานี่ เด้อ
เออนั่นแหละ
มัดตัวเดียวน่ะ
เนาะ
โอ้ยเสือกพางกับบ่มีเนาะ
ให้เลยว่าบัตรขอบเลย
บ่นะมัดตัวเดียวนี่ข้านแกนะ เอาตัวนี้นี่
เอาไว้จนเลยครับ
โอ้ยไปยาแล้วไปไปซื้อเอาใหม่ก็ได้ดอกเสือกพางนะ ไป ไป
เดี๋ยวใจเย็น เล่าให้
<laughs> เชือกแล้ว
มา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 เลยสิครับ
มาที่นี่เลยว่าเดี๋ยว
ได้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 
ไป
เออ ได้ ค่อยไปแล้วครับกันเนาะ
ไป
เอ่ออยู่ดีมีแห้งเนาะพี่น้องเลย บัดกุศลทุกคนพี่น้อง แล้วไปต่อกันอยู่ บ้านเทิมนะ ในรอบลาย ในรอบลายเรือน ในรอบลายอันมือพี่น้องมันมาแต่เหรอเนาะ เป็นอะไรทางอัน พอน้องเทพนะอันเมย์น้องเทพนะ
อ่าไข้แน่แล้ว
เป็นจะเป็นยังไงบ้าง
อ่าผลสรุปก่อนเลือดออกมากับว่าไข้ยุง
โอ้
ไข้เลือดเหนียว
อันผมร่นได้สะ
ผมหล่นนี่บ่ฮู้ เพราะว่า ทางโรงหมอเพิ่นกวดบ่ได้
ต้องตรวจเลือดเนาะเขาไม่ตรวจเลือดหรือบ่เพิ่นตรวจเลือดท่านออกมาบ่
ฮะ
เพิ่นตรวจเลือดเพิ่นออกมา
เลือดออกแล้วว่าเป็นไข้ยุงแต่ว่าเรื่องผมหล่นนั่นบ่ฮู้
เออ
น่าจะบ่เป็นโรคไล่เองดอกผมหล่นนะเพราะว่าในเลือดบ่มีเนี่ย
ยังเป็นคือน้องงามตอนนั้นนะพี่น้องผมร่น บ่สบายแล้วก็ผมร่นไปเลยแล้วมันกระโปรงไหม คอยแล้วน้องเด้อ ป้าสาพี่น้องเลยพบพ่อกันกันอยู่ บ้านเทือนซานของ พุ่นละแม่ตู้หกปีประตูเฮ็ดพุ่นละพี่น้องกันเนาะโดยสบายดีพี่น้องสบายดีเด้อโดย